เสาห้ารวยพญาไก่เนื้อเงินหน้าทองคำปี60นิยมนี่ฮะจะมี ตอกกอไก่ด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับและสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยด้วยนะครับวันนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับอออั๋นครับ ก็มีรายการแบ่งปันเช่นเคยครับนี่ฮะด้านหน้าของทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับก็มีหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับพวกนี้ก็จะเป็น นิยมนะครับแท้ทันนะฮะโอเคครับเรามาชมรายการแรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนี้ครับผมมงคลบารมีเนื้อกระไหลนะฮะ ก็ท่านใดที่งบไม่ถึงนะครับ ก็ให้เอาเหรียญนี้ไปเลยครับไม่ถึง 2,000 นะครับเหรียญนี้ครับ นี่แท้ทันนะครับปี57ครับ เนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงินครับผม นี่งบไม่ถึง 2,000 นะฮะแท้ทันนะครับ เลขก็503ครับนี่ฮะมงคลบารมี 2557 นะครับ มีกล่องด้วยสวยๆนะครับเหรียญนี้ฮะดูครับเนื้อกระไหลทองลงยานะครับ แท้ทันปี57งบไม่ถึง 2,000 เอาไปใช้ได้ครับแท้ทันนะฮะ ต่อมานะครับ นี่ครับผม เหรียญนี้ ทุกท่านก็อาจจะเคยรู้จักนะครับรู้จักเลยแหละฮะ เป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเนื้อทองทิพย์ นะฮะเลี่ยมกรอบทองแท้ 80% เลื่อนสมณศักดิ์ ปี 2559 นะครับ เรามาชมเลขครับ เลขก็ 12430 นี่ฮะ ดูครับดูชัดๆเลยฮะ จมูก ทองยกซุ้มหัวสิงนะครับ เหรียญนี้ บอกราคาไปแล้วโอ้โหท่านใด ก็ทันก็ทันนะครับไม่ถึง 7,000 นะครับเหรียญนี้ครับ เหลี่ยมพร้อมทองนะฮะพร้อมทอง นี่ครับผม แท้ทันนิยมพร้อมทองคำแท้80นะครับไม่ถึง 7,000 นะฮะ ต่อมาครับผมเรามาชม หน้าทองคำกันเลยนะฮะ รวยพญาไก่ ดูครับ ท่านใดก็ ถามหานะครับ เอามาให้ชมแล้วนะครับเอามาให้แบ่งแล้ว รวยพญาไก่เสาห้ารวยพญาไก่เนื้อเงินหน้าทองคำปี60นิยมนะครับเนื้อเงินนะฮะ หน้าทองคำแท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลข1666นะครับนี่ฮะก็มีกล่องอยู่ครับ นี่นะฮะเห็นหลายท่านถามกันมาครับผม ก็เหรียญนี้ก็ เป็นเลขธรรมดานะครับเหรียญนี้เป็นเลขตองข้างหลังนะฮะ1666ก็จะแพงกว่าเลขธรรมดาเป็นธรรมดานะครับ เหรียญนี้4084นะครับ สวยทั้ง2เหรียญนะครับ แต่เลขตอง6ก็จะแพงกว่าเป็นธรรมดานะครับแคปไปเลยฮะท่านใดอยากได้เสาห้ารวยพญาไก่เนื้อเงินหน้าทองคำปี60นิยม แคปไปเลยฮะ นี่นะครับ เห็นหลายท่านถามหามาฮะ หลักหมื่นอยู่แล้วครับ ชมเหรียญนี้ครับนี่เนื้อเงินหน้าทองคำเลี่ยมกรอบทอง80รวยพันล้าน2นะครับ ดูฮะ เนื้อเงินแท้หน้าทองคำแท้แล้วก็เลี่ยมทองแท้80นะครับ นี่ รวยพันล้าน2นะฮะดูครับ จมูกสวยเลยครับ โอ้โหเหรียญนี้ไม่มีที่ติเลยได้พร้อมกรอบทองไปด้วย เหรียญนี้ก็ไม่ถึง 7,000 ครับใช่ไหมวะ โอเคอ่ะไม่ถึง 7,000 แบ่งๆไปครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะฮะเหรียญนี้ครับ มีกล่องให้ด้วยนี่ครับ แล้วก็ อย่าลืมนะฮะแคปไปเลยครับท่านใดอยากได้เหรียญไหนรุ่นอะไรเนื้ออะไรก็แคปมาครับ สอบถามราคากันได้ ต่อมาครับไตรมาสกรรมการครับทองแดงลงยาขาว นี่ฮะ เหรียญนี้โอ้โหข้างหลังสวยมาก ดูครับข้างหลังนี่ เป็นทองแดงกรรมการนะฮะลงยาขาว โอ้ยเหรียญนี้สวยมากครับดูยาฮะ ยาไม่มีลานเลยนะครับ โอ้โหนี่นะฮะทองแดงนะครับกรรมการ เหรียญนี้ก็ 5,000 กว่าบาทครับ เลข นี่ฮะจะมี ตอกกอไก่ด้วยครับ กรรมการนะครับ เลข26362ครับ แคปไปเลยครับ นี่ สวยๆครับยาสวยๆ เรามาชมเหรียญนี้นะครับจะเป็นไตรมาสเนื้อทองแดงนะครับ นี่ฮะโอ้โหดูครับ ดูอย่างนี้ดูฮะ ผิวประหลอดเลยครับป้ายแดงนะครับซีลเดิมนะครับ ดูครับเดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆนะฮะ นี่ครับผม โอ้โห คมๆเลยฮะเพราะว่าเป็นป้ายแดงครับเหรียญนี้ครับดูฮะประหลอดขึ้นเลยนะครับ ดูตามเส้นครับ นี่ฮะ ไตรมาสนะครับ ไตรมาส59ปี59นะครับ เนื้อทองแดงป้ายแดงด้วย อันนี้ จะเป็นเลขอะไรครับเดี๋ยว ส่องแป๊บนึงครับ เลขนะครับ 7724โอเค 7724นะครับ ท่านใดสนใจก็แคปไว้เลยครับนี่คมๆชัดๆครับ ไตรมาส59เนื้อทองแดงป้ายแดงนะครับหายากนะฮะป้ายแดงซีลเดิมนะครับ เนี่ยซีลเดิมไหมครับ โอเคต่อมานะครับ เหรียญอะไรอีก นี่นะครับ สายเหนียวครับ สายเหนียวต้องเหรียญนี้เลยครับ หมื่นยันปี53นะครับเนื้ออัลปาก้า นี่ครับหายากมากครับ หมื่นยันปี53เนื้ออัลปาก้านะฮะ ดูครับเหรียญนี้สวยนะฮะคัดมาเลยฮะ จะเป็นเนื้ออัลปาก้ามีกล่องด้วยนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มี code number นะฮะแต่มีโค้ดนะอยู่หัวเข่าหลวงพ่อนะครับ แคปไปเลยฮะ ก็ สวยๆเลยครับ นี่นะฮะหมื่นยันนะครับ โอเคครับเหรียญนี้ โอ้โหดูฮะดูผิวครับ ดูผิวฮะ กฐินหน้ายักษ์นะครับหรือกฐินปี54เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้จะเป็นบล็อกโอไม่แตกนะฮะนี่ฮะสระโอกอไก่ฮะ โอไม่แตกครับบล็อกนี้ก็จะนิยมดูครับดูผิวด้านหลังไก่คมคมขนชัดๆนะครับ นี่ฮะ หน้าตาหลวงพ่อนะครับจมูกดูครับ เกศาหลวงพ่อครับ มีประหลอดลุงลุงด้วยครับเหรียญนี้ก็1,000 กว่าบาทครับ แคปไปเลยฮะ นี่นะครับดูฮะดูผิวครับ ลุงประหลอดขึ้นเลยครับ โอเคด้านล่างนี้ก็จะเป็น รูปหล่อปั๊มเหมือนนะครับปี56ทองแดงกับ ทองเหลือง นะครับ ก็ไม่แพงฮะ ไม่แพงนี่ครับผม นี่นะครับไม่แพงเลยครับ ท่านใดสนใจก็ยกคู่ไปได้นะฮะ แคปไว้เลยครับนี่ฮะ ปี56นะครับ เหรียญเนี้ยโอ้โหสวยเลยเนี่ย ดูครับโอ้โหเหรียญนี้ สวยเลยครับ นี่หมื่นยัน นะฮะ สายเหนียว เอาไปใช้ได้ครับปี53โค้ดณที่หัวเข่าหลวงพ่อนะครับ นี่ฮะ คมๆชัดๆ89นะฮะอายุของหลวงพ่อครับผมท่านใดสนใจก็ จะมีไลน์นะฮะเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะครับสนใจก็แอดมาเลยฮะโทรมาเลยครับ ยินดีแบ่งปันนะครับยินดีแบ่งปันทุกท่านนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ